ลุงตังกวยจะตายไปวะรอบเนี้ย
<laughs> ลุงตังเกีย
เมื่อกี้กูใช้ดาบดาบอะดาบแค่เยี่ยวเอาไว้อะตีปุ๊บมันสตันมันตีกูได้อะสองทีอะ
ซัดคืน
มันน่าจะ มันน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะตอนตีสวนกันแล้วมันกดง้างมาพอดีอะ ไอยามนี้ไม่ขยับอีกแล้วกูบอกแล้วว่าอย่า
ขยับไม่ได้ <laughs> ขยับไม่ได้
ว่าอย่าพับจอ
ผมไม่ได้มา เดี๋ยวผมไปเปิดอีกฝั่งหนึ่ง
กูจำวิธีอยู่ใต้ใต้ที่เกิด
มียาตรงกลางชั้นหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันพิมพ์ได้วะมันพิมพ์ใส่อีกฝั่งได้เลยเหรอตอนเล่นอยู่อะ
ผีน่าอยู่ชั้นสอง
ส่งงานก่อนค่ะเดี๋ยวแวะมา
ชั้นสองชั้นสอง
จัดไปดีขอบคุณนะครับ
ข้างล่าง
อยู่ผมอยู่
น้องไอ
ผมเปิดหมดแล้ว
ผมอยู่ผม เฮ้ยผมเปิดไมค์ปะวะเดี๋ยว
เปิดเปิด
เปิด
ระแวงกันหมดแล้วเมื่อกี้
อยู่กูนะ
เขาบอก เอฟ ซี พี่เอกอะเอาหน่อยดิ เฝ้าเลยเฝ้าพี่เอกเลย
สี่ครับ
เฝ้าให้ร้อน
ทำไมผมไม่เห็นแชทน่ะ
น่ากลัวจังเลย
เออกูก็ไม่เห็นแชท
คือคือมันพิมพ์ได้แล้วเอ้ยเฮียผมเจอผมอยู่ผมอยู่ผมตกใจเลย ดีนะเมื่อกี้วิ่งสวน
เฮ้ย
ผมมาผมมาผมมา ไม่ตาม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 
เอากูไอสัตว์
สวดอยู่
ตาแดงก่ำเลย
เฮ้ยผมเจอทูบมีอีกปะ ที่สวนอะ
อยู่ที่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
อ๋อข้างล่าง
ป๊อปไปไหนไม่รู้
อยู่ตรงนู้นอะ กูเห็นอะอยู่ข้างบนอะมาหากูเนี่ย ไล่น้องเกิน
ทำไรน้องนิพา
ปุ๊บหายไปแล้วมองไม่เห็นหรอก
ไอ้จะพูดว่ะ
โหยังแม่งบัตรลัดว่ะ วิเคียบัตรลัดโอ้โหอย่างเยอะ อ่ามีใครได้อะไรบ้างปะผีอยู่ข้างบนตรงนี้นะ
ผมมีทูบ
ผมสวดอยู่ผมสวด
เขาคิดว่าผม
อ่าตะปูอยู่ล่างกลาง
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตรงนู้นฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย
ล่างกลางนี้ตะปูอยู่ล่างกลาง
มันนึกว่าผมกระโดดลงไปเมื่อกี้ ข้างล่างมียามีตะปูปะ
ที่สวดอยู่ตรงไหนอะ
ที่สวดอยู่ข้างล่าง เฮ้ยอยู่พี่อยู่พี่
ตะปูอยู่ล่างกลางมีอันหนึ่งนะ
อะไรช้า
อยู่ผมนะผีตรงเนี้ย
พี่ประคำ
ตะปู
มันมันอยู่แถวไหนอะพี่ไอ้ที่สวดอะ
อยู่ตรงนี้เลยตรงที่จุ๊กไง
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
หาของหาของมาตั้งไว้หลายๆเครื่องก่อนดีกว่าวะ
ใช่ผมผมผมมีนี่ไงผมมีทูบผมมีทูบ
ตะปูอยู่ล่างกลางไง
มันเหนื่อยอะไรขนาดนั้นวันนี้พา
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วสวดได้สวดได้ไอ้ตรงที่สวดอะ
สวดให้สวดให้
อ๋อนี่นี่โถงกลางโถงกลางมีโถงกลางมีที่สวดผมปักทูบอยู่
วิ่งจุ๊กกับเบลอยู่ เฮ้ย
ตรงนี้ขาดตะปูนะครับผม
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
สวนรอเลยสวนรอเลย ของไม่จำเป็นแล้วของไม่จำเป็นแล้วเฟดผีเฟดอยู่กับกู จะขังผีไว้ข้างใน
ก็กลับมาผมทิ้ง stamina ไว้ให้พี่กลับมาเอาได้
มียานะพี่ใครเจ็บแล้วยาตรงทางเดิน
<laughs> กูแตกชัวร์ไอ้สัตว์
พี่ไปย่อใส่มันอะ
<laughs> เฮ้ย กูแตกชัวร์
ยอใส่กันเป็นแถบเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฟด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 ข้างบนผีอยู่ข้างบน
มากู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 
โอเคโอเคโอเค
ที่สุดอีกที่นึงอยู่ไหนวะ ตรงบันไดเหรอ
ผมไม่เจอพี่แล้วขาดตอนนี้ขาดตะปูสองที่เลยอะ
ไม่เจ็บ เมื่อกี้เปิดอยู่อ่ะตะปูแล้วผีมันมาก่อนอยู่ตรงกลางข้างบนอ่ะ
อ๋อตรงกลางตรงกลางใช่ผมเห็นกล่องจำได้
ผีมาเปล่าวะ
อยู่กู
นี่ไงตะปูอยู่นี่ เริ่มปั่นเลยเริ่มปั่นเลย
เฮ้ย
ว้าไปไหนไม่รู้
มาผม อยู่ผมอยู่ผมข้างล่างตรงเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดนสายสิญจน์เหรอ
ใช่ใช่พี่เราสายสิญจน์อยู่
กูเสียบ
เฮ้ยผีอะไรเอ้า เอ้า
โอ้ย
ชอบมาไหนมากกว่าคิว
ชิบหายแล้ว
อี หรือคลิกซ้ายคลิกขวา
เดี๋ยวผมไปสวดอันล่างอ่ะผมไปสวดอันล่างให้
ผมชอบคลิกซ้ายคลิกขวานะ
โอ้ย โอ้โหดุดุมากดุมาก
เพราะว่า เพราะว่ามือเรานิ้วเรามันต้องกด ดับเบิลยู เอ ดี ตลอดเวลาอยู่แล้วถ้ามัวแต่ไปกด คิว อี มันมันจะ มันจะสับสนน่ะ
ไปไหนไม่รู้นะ
จะหนียาก
หายไปแล้วพี่หายไปแล้วทิ้งทิ้งผมไปแล้ว อยู่ล่าสุดตรงนี้
โอ้โหน้ำมนต์นี่เต็มไปหมด
ผีเฟสผีเฟส
เฮ้ย อยู่ผมอยู่เลย ผมขึ้นมาข้างบนนะผมขึ้นลิฟต์
อ่าฮะผมลงผมอยู่ข้างล่างแล้วผมสวดอันล่างอยู่
ไปแล้ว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 ทิ้งไปแล้ว
มาหากูแน่เลย
ทิ้งปะวะเฮ้ยไม่ทิ้ง
รับโทรศัพท์ให้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อไม่ไม่โอเค
ไอสัตว์มาหากูจริงด้วย
เฮ้ยรับโทรศัพท์ให้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
พิซซ่าสั่งรัวๆเลย
ไอ้เหี้ย ไลน์แมนมาส่ง
อ้ากดเกาะไปแล้วกูออกมากูฟาดนะ โอ้ยดาบพิฆาตอสูรเออ
พี่ขอ
เออ
เราสนุกอย่างเดียวอ่ะ
ผมโคตรลำบากเลยผมสวดผมก็ไม่รู้เนี่ยมันได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยกดโอ้โหลบลบเจ็ดสิบสอง <laughs> ติดประตูไอ้เหี้ย ว้าพี่อันตีเอาไม่ใช่เออกดอันตีอยู่กับกู
พี่ว่าตรงนี้มีเอ้ยตรงนี้มีนี่นะมีสายสิญจน์ มีมีคนสวดด้วย
เว้ยผมจะเสร็จผมจะเสร็จ
อยู่กับกูอยู่กับกูเฟดเฟดเฟด
ไม่รับนะไม่รับนะรับรับกูกลับไม่ทัน
เฟด
ไอ้เหี้ยไลน์แมนไปก่อนไลน์แมนไลน์แมนไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา สวดเสร็จสวดเสร็จ
เอ้าหายไปแล้วทิ้งไปแล้ว
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาพี่
โอ้ยอยู่บนหัวผมเลยนี่หว่า
สวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่ตรง
โอ้ย
ก็เสร็จละ
ไปก่อน
ตรงนี้มันตั้งไม่ได้ใช่ไหม
ไปก่อนดู
วิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมา
โดนเที่ยวแล้วโดน
เอ้ามันไม่ได้ผมได้พี่ก๊อฟ
อยู่ข้างล่างแหละ ปั่นต่อดิ
โดนเที่ยวจบกู กูหลังล่างขึ้นมาเฮ้ย
สวดแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มีสายสิญจน์นะมีสายสิญจน์นะมีสายสิญจน์เอ้ยกูต่อยเลยดีกว่า สตันสตันให้หน่อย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 
เดี๋ยวฟาร์มของไว้เนี่ยข้างล่างของเยอะอยู่ข้างล่างของเยอะอยู่
เอ้ยไม่โดน
กูไม่สนแล้ว
นี่ผมไม่มีอะไรนะพี่ก๊อฟ
กูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้ว
ผมไม่มีอะไรนะ
กูไม่สนแล้วโอ้ยกูจะแตกกูจะแตก
ซ้ายขวาเนี่ย
เอาเลยใช่ไหมเอาเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาต่อยต่อยต่อย
เอสดีอ่ะ
ผมสวนให้ผมสวนผมสวนให้
ผมฟาร์มให้ผมฟาร์มข้างล่างอยู่ข้างล่างเยอะแล้วฝั่งเกิดอะ
เอ้าพี่ก๊อฟมาไงเนี่ย
เฮ้ยมันกดก่อนแล้วกดกดก่อนแล้ว
ไม่อยู่กันเอง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วโตโตมา
เอาหน่อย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 ใครสวดใครสวด
โอ้โห
เหนียวเออ
เออ
เออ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 ต่อยต่อยจะแตกกูว่าจะแตกแล้ว
เออ เฮ้ยหมดหมด
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เฮ้ย
ประคำประคำประคำ
ปวด
เฮ้ย
โอ้ย
ผมเก็บไปเองก็ได้ผมไปตัดเองเลย
มันหนีแล้วอะ
กูสวนนะกูสวนนะ
เฮ้ยมันกดกดก่อนแล้วกดก่อนแล้วกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
สวดด้วยสวดด้วย
เอาหน่อยเอาหน่อย
เฮ้ยเหี้ยพี่ออกมา
ประคำอีกอันประคำอีกอันหนึ่งอยู่ใต้ตีนใต้ตีนประคำอีกอันหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้มีสายสิญจน์
วิ่งวิ่งวิ่งยาววิ่งยาว
เอ้ยโดนสายสิญจน์
วิ่งกันดีครับ
เจ็บกูว่าเจ็บ
ประประคำอยู่ใต้ตีนใครก็ได้ลงมาเอาเนี่ยนะประคำอยู่ใต้ตีน
กูจะเจ็บกูจะตาย
มาอีกรอบหนึ่งก็โดนอีกอุ้ยเปิดเปิดก่อนแล้วเปิดก่อนแล้วเปิดก่อนแล้ว
ผมมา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 
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
ก็ซัดอืมมึงหลบอ่ะมึงหลบเอ้ยมันหนี
อย่าแกล้งน้องเหรอน้องเวลสี่แล้วนะ
<laughs> มัน มึงมึงจะซัดเอ้ยมันอันตีมัน
ไปวับ
เฮ้ยมากูมากู
ตีหนีตีหนี
สวดสวดสวดที่เหลือสวด
สดอยู่อยู่ผมสดอยู่
น่าจะใกล้ตายแล้วนะน่าจะอีกสอง
เร็วเร็ว
ผมช่วยพี่เอกผมช่วยพี่เอก
ทีอ่ะ
กลับไปแล้ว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 
โอเค โอ้ skill check โอ้โหแม่งเอ้ย
มาผมมาผมมา ไหนวะ
มันจะแตกมันจะแตกมันจะแตก
ยาวอ่ะ
อยู่ดูอยู่ดูดู
พี่มันมัน
เฮ้ย
แค่พอกัน
นี่แน่เข้าไปที่หน้าดิเข้าไปที่หน้าดิ
เออเอาดิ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  ต่อยดิเออเออ
นี่เออดิเข้าไปที่หน้าอีกทีนึงดิ เดี๋ยวลงไปเอาประคำก่อนลงไปเอาประคำก่อน
มันจะตายแล้วแหละมันจะตายแล้วแหละจังหวะเนี้ย
โดนไปสองหมัดโดนไปสองหมัด
กลับไปกลับไปกลับไป
เฮ้ยมันมันไปคนสวดไปคนสวด
เฮ้ยอยู่ผม
เอาละเอาเอาผมผมเอาประคำแล้วเอาประคำมาแล้วเอาประคำมาแล้ว
น้องหมาพี่มาแล้วว่าไงครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่นี่ที่สุดเลย
ผมมาผมมาผมมา อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยอย่าทำหนูโอ้ยอย่าทำหนูสวด
มานี่มานี่มานี่มันหนีผมมันหนีมันหนีมันหนี
มันหนีแล้วเหรอ
มันหนีผมถือประคำมามันหนีมันหนีโดนสายสิญจน์ดิเอาดิข้างหน้าสายสิญจน์นะ ข้างหน้าสายสิญจน์นะเอาดิ
ตีผมแล้วมันไปโดนพี่ก๊อฟอีก
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้กลับที่สวดกลับที่สวด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เลือดเพิ่มเอาดิ
นี่แน่ซัดแม่งเลย
อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวเฮ้ย
เออเนี่ยโดนไปแล้วยังไม่ตายยังไม่ตาย
บล็อกไว้บล็อกทางไว้ให้มันออกเออ
อีกทีนึง เออเข้าไปที่หน้าดิ
กูนั่งกูอุดทาง
เรื่องบล็อกไทย
โดนมาตั้งแต่สองสองสวดอ่ะโดนนวดมาตั้งแต่สองสวดอ่ะ
เข่าอ่อน
สองสามโดนไม่กี่ทีเองเรียบร้อยเลย
โดนประคำผมประคำมันไปสี่ทีอ่ะ
โดนเยอะโดนเยอะตั้งแต่สวดสองอ่ะ
โดนนวด
เฮ้ยเล่นหน้าขาวเฉยเลยลูกหมู เมื่อคืนเป็นอะไรอ่ะ
โอ้โหผีแต้มร้อยร้อยเดียว
เมื่อคืนเป็น